สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมา unboxing นะครับกับลำโพง edifier mp แปดสิบห้า นะครับก็ตัวนี้นะครับเพิ่งซื้อมานะจ๊ะก็ราคาอยู่ rate สามร้อยกว่าบาทนะครับก็เดี๋ยวจะมาแกะกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้ Make in China นะจ๊ะและก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเพราะว่าเวลาเราดูของรุ่นใหม่เนี่ยเราจะเห็นได้ง่ายๆนะครับว่าตัวเนี้ยเขาจะใช้บลูทูธรุ่นใหม่บลูทูธนะครับรุ่นนี้เป็นแบบ ห้าจุดสาม นะครับเพราะว่าถ้าเกิด ดูง่ายๆอ่ะถ้าเกิดบลูทูธรุ่นใหม่ก็คือรุ่นใหม่นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่รองลงมาใช่ไหมเขาก็จะใช้ ห้าจุดศูนย์ หรือ ห้าจุดหนึ่ง นะครับแต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดก็คืออยู่ที่ ห้าจุดสาม อ่ะสิ่งที่เราจะได้นะครับแกะมาปุ๊บนี่จ้าลำโพงนะครับซึ่งมีขนาดเท่านี้นะจ้า นี่แหละครับคือสาเหตุที่พี่อันซื้อมานะครับเพราะว่ามันขนาดเล็กครับก็สามารถพกพาได้สะดวกครับใส่กระเป๋าใส่อะไรนี้ได้แล้วคราวนี้ดูซิของแถมอย่างอื่นมีอะไรบ้างอ่าแน่นอนนะจ๊ะคู่มือคนไทยไม่อ่านเฮ้ยแต่เล่มคู่มือก็ทำสวยดีนะชอบชอบมาจ้ะแล้วคราวนี้สายที่แถมมามีอะไรบ้างเอ่ย นี่ สายคล้องนะครับเอ้ยใช้ได้อยู่นะคุณภาพเกรดพลาสติกนะครับเกรดยังดีอยู่นะจ๊ะกับ สายชาร์จนะครับซึ่ง ลำโพงที่ดีรุ่นใหม่ๆนะครับต้องเป็นสาย Type C นะครับเพราะว่ามันจะให้นะครับแรงที่มากขึ้นนะครับคือสาย Type C อ่ะมันทำให้ชาร์จเร็วนะครับ นี่เปิดมีเสียงดึงดึงดึงด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูรอบๆนะครับเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเฮ้ยโอเคนะค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างบนนะครับนี่จ้าก็จะมีปุ่มนะครับเปิดปิดแล้วก็เพิ่มลดเสียงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบสายห้อยนะครับก็โอเคนะเฮ้ยแล้วก็น้ำหนักเบาพลาสติกเนี่ยงานเกรดดีนะงานเกรดดีนะครับมาเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะก็จะลองเชื่อมบลูทูธกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเฮ้ยแต่นี่นี่นี่อยากให้ดูเนี่ยคือ เกรดพลาสติกอะต้องยอมรับนะครับว่าของเขาดีมากอะนี่ให้ดูด้านหลังเนี่ยข้างหลังก็จะมีความละเอียดนะครับเพราะว่าอะไรอะถ้าเกิดเราดูทั่วๆไปนะครับไม่ได้คิดอะไรมากนะข้างหลังเนี่ยส่วนมากเนี่ยอันนี้เรียบใช่ไหมข้างหลังจะเรียบแต่นี่เขามีการเก็บรายละเอียดครับเห็นไหมมันเป็นแบบ ดูเหมือนทรงกล่องจ้านี่แล้วติดตรา edifier ด้วยมาครับมาเชื่อมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ปึ๊บ เนี่ยแล้วข้างบนเนี่ยดูสิเออตัวนี้นะครับก็จะมีด้วยกันสามสีนะครับก็จะมีแบบอะไรอะ สีของไอ้นั่นน่ะ สีขาวนะครับสีดำอันนี้พี่อันใช้เป็นสีเทานะครับเทาเขียวนะครับมาเดี๋ยวลองฟังกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ปึ๊บ เอ้ายังไม่เชื่อมเหรอ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อะไรที่ทำสดๆมันก็จะอาจจะมีการผิดพลาดได้บ้างนะครับ เนี่ย โอเคเลยอ่ะเฮ้ยข้างล่างนี่ก็จะดีนะครับสังเกตดิมันมีความพิถีพิถันตรงเนี้ยที่พี่อันชอบเนี่ย โอเคเลยมาเชื่อมสิติดสิ อ่าจับคู่ละ ติดสิจ้าติดสิจ้าอ่าเรียบร้อย นี่เห็นไหม
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper, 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 rapper. It's a rapper, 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 rapper.
I can see your voice.
แด่คนที่ฉันเคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันลง ไม่มีชิ้นดี
อ่ะ ก็เข้าใจนะครับ character ของลำโพงตัวนี้แล้วลำโพงตัวนี้นะครับคือเพลงที่สองพี่อนายให้ฟังเป็นเพลงของพี่รัฐเกล้านะครับก็มีการดึงเพลงแบบให้มันเกิน limit นะครับที่มันเป็นสีเขียวเป็นสีแดงแต่ว่าเสียงมันไม่แตกแต่เพลงแรกอะที่เป็น The Rapper ที่มันมีกลองเยอะๆเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเล่นเยอะๆเนี่ยมันจะมีการแตกครับดังนั้นเนี่ยไอ้ลำโพงตัวนี้นะเอาไว้ฟังเพลงสบายๆดีนะครับหรือว่าให้เราไปฟังพวก broadcast นะครับอะไรพวกนี้หรือว่าฟังข่าวเนี้ยโอเคดีมากไม่แตกแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงที่ใช้จังหวะกลองปึ๊บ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 เงี้ยอย่างที่เปิด The Rapper ปึ้ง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 นะครับรู้เลยนะครับเป็นเพลงที่พี่อันใช้ test บ่อยๆนะครับก็คือว่าถ้าเกิดลำโพงไม่ดีจริงมันมีการแตกออกมานะครับดังนั้นเนี่ยก็ของก็ตามราคานะครับเอ๊ะตัวนี้กำลัง สองจุดสอง วัตต์นะครับก็เหมาะนะครับกับการฟังเพลงสบายๆนะครับหรือว่าเรานะครับเอาไว้ฟังนะครับพวกเพลงอะคูสติกง่ายๆอ่ะที่ไม่ใช่มีกลองอะไรเยอะถือว่าทำได้ดีมากนะครับแต่ว่าเนี่ยชอบอ่ะดีไซน์พลาสติกก็เกรดค่อนข้างดีนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับของราคาสามร้อยบาทนะครับกับตัวเล็กๆขนาดนี้ก็ถือว่าให้ผ่านนะแล้วก็ ใครจะไปเปิดเพลงแบบมันๆมีเบส ไปเล่นตัวอื่น <laughs> ไปเล่นตัวอื่นเออเห็นตัวข้างหลังเพี้ยนไหมนะครับไอตัวนั้นน่ะนะครับไอลำโพงที่มันอันยาวๆอ่ะเออคุณไปเล่นแบบนั้นไปแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้ไอตัวเนี้ยหมอยเอาไว้ฟังข่าวฟังเพลงแบบเบาๆนะครับได้ได้แต่ว่า อะไร เพลงหนักๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี้ยไม่ได้เห็นไหม The Rapper เพลงแรกที่ออกมาปุ๊บทำไมเบสมันมีแตกอะไรนิดนึงนะครับโอเคครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดเทียบนะครับกับเปิดด้วยมือถืออย่างเดียวนะไอ้นี่มันก็ดีกว่ามือถืออยู่นะครับแล้วก็วัสดุเขาค่อนข้างจะดีที่สำคัญครับแบรนด์ edifier เป็นหนึ่งแบรนด์นะครับที่พี่ก็บอกว่าทนมี edifier เจ บี แอล แล้วก็ Sony อ่ะเฮ้ยใช้แล้วค่อนข้างที่จะทนนะครับที่เป็นลำโพงที่เคยใช้มาแบบว่าเฮ้ยทนทนนะครับดังนั้นก็ถือว่าซื้อความทนไปด้วยแล้วกันครับโอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเออใครสนใจเดี๋ยวยันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะจ๊ะ